ครับ ต้องเริ่มที่ตัวพี่เมย์ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ครับ
ก็ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้อะค่ะก็เรื่องของเราคือบรรยากาศรักใช่ไหมคะคือตอนที่เราคิดจะทำซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะเราอยากได้ความที่เป็นเด็กกับผู้ใหญ่ผสมกันเราก็เลยมองหานิยายในส่วนที่มีความทั้งโตและยังมีความเป็นเด็กที่มันสามารถสอดคล้องกันได้อะค่ะเราก็ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาว่าบรรยากาศรักเพราะเราอยากนำเสนอว่าความรักมีอยู่รอบตัวเพียงแต่ว่าเราทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าเราก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ
อ่า นานไหมครับกว่าจะได้นักแสดงกลุ่มนี้มา
นานนานค่ะคัดเลือกกันประมาณ2รอบอะค่ะกว่าจะได้ครบค่ะ
ฮะ เป็นไงบ้างฮะครับที่ได้มาใจไหมฮะ
อุ๊ย ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องๆมากค่ะน้องๆทุกคนเต็มที่มากแล้วก็ งานออกมาตามที่คาดหวังไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นความร่วมมือครั้งแรกระหว่างมีมายกับทางiQIYI ด้วยเป็นไงฮะทางiQIYI
ใช่ค่ะ
โปรเจกต์นี้
ครั้งแรกครับครั้งแรกในการร่วมมือระหว่าง iQIYI กับ MeMindY นะครับซึ่งต้องบอกว่าถือเป็นเกียรติละกันแล้วก็ถือเป็นโอกาสสำหรับ iQIYI เองด้วยนะครับผมคือทุกครั้งที่มีการจับมือกับ partner ใหม่ๆเนี่ยเราถือว่าได้มีการ ค้นหานำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆซึ่งมันเป็นการเชื่อมเรากับผู้ชมทั้งเก่าและใหม่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการตัวป๊อปปี้เองด้วยแล้วก็ตัวทีมงานของ iQIYI แล้วก็ทีมที่น่ารักของ MeMindY ด้วยในการทำงานร่วมกันครับก็ถือเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ฮะมาเป็นคอนเทนต์หลักใน iQIYI
เรื่องนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่มาจากนิยายยอดนิยมของทางคุณเมย์เนาะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมพายุรักโถมใจแล้วก็พระพายหมายฟ้าซึ่งจริงๆเป็นนิยายที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดในทุกๆเรื่องตั้งแต่แบบมีการผลิตซีรีส์มาอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะเป็นซีรีส์ที่เรามั่นใจว่าจะมีฐานผู้ชมฐานแฟนๆเรียกร้องอย่างแน่นอนมาประจบกับจังหวะนี้เหมือนที่คุณเมย์บอกไปว่าจริงๆเราได้มาเจอนักแสดงที่โดนใจด้วยบวกกับบทที่ดีอย่างแน่นอนเนี่ยเราก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สามารถตอบโจทย์ตลาดได้เป็นอย่างดีครับ
ทิศทางต่อไปของซีรีส์วายบนiQIYI จะเป็นยังไงฮะ
ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลย <laughs> ไม่จริงจริงๆต้องบอกว่า iQIYI เราพยายามมุ่งมั่นครับในการนำเสนอซีรีส์วายอย่างต่อเนื่องเนาะอันซีรีส์วายจริงๆเป็นหนึ่งในหมวดที่เรานำเสนออะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะให้เกิดความต่อเนื่องเราก็เติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งจริงๆล่ะเราเชื่อว่าผู้ชมอะครับจะมีการรับชมจำกัดในแต่ละวันนะเพราะฉะนั้นเราพยายามเลือกซีรีส์วายที่ดีที่สุดแล้วก็มีความโดดเด่นที่สุดในแต่ละช่วงเวลานะครับผมมานำเสนอซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีซีรีส์วายที่ต้องบอกว่ามันเป็นอันดับหนึ่งในตลาดโลกมาก่อนต่อเนื่องไปจนถึงโปรเจกต์ปัจจุบันอย่างบรรยากาศรักเราก็เชื่อว่าจะสามารถนำเสนอปรากฏการณ์ที่น่าสนใจให้กับอุตสาหกรรมซีรีส์วายในเวทีระดับนานาชาติด้วยเช่นกันครับผม
มาถึงบรรยากาศแล้วอีกทีหนึ่งคุณเมย์ สำหรับเรื่องนี้มันฮักแมนเป็นสอง
ค่ะ
part สองเรื่องหรือยังไงฮะ
อ๋อจริงๆใช่ค่ะเราแบ่งเป็น2
แล้ว
part ค่ะเป็นพายุรักโถมใจแล้วก็พระพายหมายฟ้าค่ะจะเริ่มต้นสตาร์ทด้วยพายุรักโถมใจแล้วก็เราต่อด้วยพระพายหมายฟ้าค่ะแต่ว่าทั้งสองเรื่องมีความเกี่ยวเนื่องแล้วก็เชื่อมโยงกันค่ะ
แต่ละเรื่องมีเนื้อหาอะไรยังไงพอ spoil นิดๆได้ไหมฮะ
เราจริงๆแล้วมันก็จะบอกจากชื่อเรื่องแล้วนะคะแล้วก็ตัวละครชื่อตัวละครด้วยก็จะเป็นพายุเรนสกายพระพายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศรอบตัวแล้วก็ความรักแล้วก็ มีฉากหลายๆฉากที่อยากจะนำเสนออยากให้ทุกคนได้ดูกันนะคะอย่างการแข่งรถหรือ บรรยากาศต่างๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนหลายคนอาจจะลุ้นแฟนนิยายว่า ในนิยายกับพอมาเป็นซีรีส์มันจะเหมือนกันไหมมันจะต่างกัน
ใช้คำว่าดีกว่าดีกว่าค่ะ
ไม่ทำไมถึงการันตีว่าดีกว่า
อ๋อต้องบอกว่าพอเมย์กลับมานั่งทำนิยายเอานิยายมานั่งแปลงเป็นบทอะค่ะเราจะมีการทำงานกับทีมมากขึ้นแล้วเราก็จะได้คุยกันหลายๆทีมหลายๆฝ่ายค่ะแล้วเราก็อยากจะพัฒนาจากตัวนิยายที่มีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกในรูปแบบของซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีการประชุมมีการพูดคุยกันแล้วก็ออกมากลายเป็นบทของบรรยากาศรักค่ะ
มาที่น้องๆนักแสดงมาคุณเมย์บอกว่ายากมากกว่าจะได้มาแต่ละคนแนะนำตัวแล้วก็บอกขั้นตอนของตัวเองหน่อยนะ เริ่มที่
ครับสวัสดีครับผมบอส ชัยกมลนะครับผมรับบทเป็นพายุครับ
ครับสวัสดีครับผมโนอึลนะครับณัฐรัชต์รับบทเป็นน้องเรนครับ
ครับสวัสดีครับผมพีท วสุธรครับรับบทเป็นสกายครับ
ครับสวัสดีครับผมฟอร์ด ฐิติพงศ์ครับรับบทเป็นพระพายครับ
ตอนของเราเป็นยังไงครับบอส
ก็ใน part ของผมนะครับก็จะเป็นพายุรักโถมใจนะครับก็จะเป็นพี่พายุกับน้องเรนนะครับผมซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รุ่นน้องสถาปัตย์กับรุ่นพี่ สถาปัตย์นะครับผมที่เจอกันด้วยความบังเอิญในวันที่ฝนตก ครับผมแล้วก็ เกิดการตกหลุมรักกันขึ้นมานะครับผมแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยน้องเรนเนี่ยก็เพิ่งมารู้ว่าพี่พายุเนี่ยก็เป็นสายรหัสเดียวกัน แล้วก็มีเรื่องราวบางอย่างที่เข้าใจผิดกันจน เกิดเป็นความสนุกที่ทุกคนจะได้รับชม พายุรักโถมใจครับ
ครับ ก็เป็นอย่างที่ บอสได้พูดไปเมื่อกี้ครับก็ part ของเราก็จะเป็นการเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็ เพิ่งมารู้ที่หลังนะครับว่าเป็น ที่สายรหัสกันก็เป็นการจีบกันแต่ใครจีบกันก็อยากให้ไปชมกันเองครับในซีรีส์ครับผม
การันตีความที่ความฟินไหมฮะสำหรับ part ของเรา
การันตีครับ
ครับผม
แน่นอน
เอางี้ดีกว่าเอาให้คนดูรอลุ้นดีกว่า
มาทาง คู่หนึ่ง
ครับ part ของเรา
ก็ part ของสกายกับพระพายจะเป็น part ที่คนแปลกหน้าที่บังเอิญมาเจอกันในการแข่งรถต้องห้ามครับแล้วก็ตัวของสกายเนี่ยต้องการที่จะออกจากการแข่งรถนี้ โดยที่มี condition กับตัวพระพายทำให้ทั้งคู่ เหมือนมีความสัมพันธ์ กันเกิดขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็น challenge ที่แบบว่าพระพายจะต้องเข้ามาจีบสกายโดยที่ตัวสกายครับมีกำแพงภายในใจอยู่
พี่เมย์น้องจะ spoil หมดแล้วค่ะ
อันนี้ต้องตีแล้วนะคะ
มีอีกเยอะครับมีอีกเยอะ
ว่าไงลูกเราต้องไปจีบเขาใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆอ่ะเราอยากช่วยเหลือน้องออกมาจากงานแต่การช่วยเหลือของเราเนี่ยก็มี เงื่อนไขบางอย่างที่เราก็ไปตกหลุมพรางนั้นตัวเองก็เลยทำให้เราต้องตามจีบน้องจนมัดใจน้องได้หรือเปล่าอันนี้รอชมในซีรีส์ครับ
ต่อ
ซีรีส์ที่พี่เมย์ทำจากนิยายเนี่ยฟังทุกเรื่องเลยเรากดดันกันไหมคะเด็กๆ
ไม่กดดันขนาดนั้นครับ คืออย่างที่บอกว่าพี่เมย์แนะนำดีทุก process ที่เราทำเวลาเราถามอะไรเกี่ยวกับ ได้ character ตัวละครหรือว่าต่างๆตัวละครพี่เมย์ตอบได้เคลียร์เรารู้สึกว่า เราเรียกว่าเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในค่ายดีกว่าครับเราก็เลยรู้สึกไม่กดดันขนาดนั้น
พีทล่ะ
ของผมมีความกดดันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้รับเหมือนเป็นแสดงเป็นตัวหลักด้วยครับแล้วก็แต่ว่าก็มีวิธีแก้ไขด้วยการเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากพี่เมย์ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น background ของตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องในแต่ละซีนที่ต้องเข้าฉากครับ
พี่เมย์วันนี้เป็นแบบซีรีส์เป็นเหมือนเป็นตอนแรกที่จะได้ดูแล้วใช่ไหมคะที่ผ่านมาเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาเหรอคะเอาไงดีคะถ้าเรื่องรูปแบบของการทำงานเนี่ยเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าความซนกับความแสบเนี่ยก็จะอีกเรื่องหนึ่งใช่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 ค่ะ
เต็มที่กว่าใช่ไหมคะ อย่างสองคนนี้เนาะบอสกับโนอึลเป็นอะไรอันนี้ถ่ายช่วงแบบฝนตกพอดีด้วยไหมคะ
คือจริงๆตอนที่เราถ่ายอะค่ะเราถ่ายหน้าร้อนแต่ว่าทุกครั้งที่
เราต้องถ่ายหน้าฝน
ใช่แต่ว่าทุกครั้งที่พี่พายุเข้ากองก็จะมีฝนตกทุกคิวใช้คำว่าทุกคิวเลยค่ะต่อให้วันนั้นไม่มีถ่ายแล้วมาเดินเล่นในกองเฉยๆก็ฝนตก ใช
ใช่
่
ผู้มากับฝนจริง
เดี๋ยวต้องกับ
โอ้
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
รอเลยแล้วว่าในกองเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในกองอะครับ
ใช่
จริงๆด้วยความที่น้องๆก็ยังเป็นเรื่องแรกครับแล้วก็ปล่อยความมันเต็มที่เลยนะครับแล้วก็สนุกสนานเฮฮา ทั่วไปเลยครับ
จริงๆมันยากไหมครับเพราะมันเป็นนักแสดงหน้าใหม่ทุกคนเป็นนักแสดงหน้าใหม่น้องใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่าคือในส่วนของการทำงานเราก็มีการเวิร์กช็อปก่อนนะแล้วก็
ในการทำงาน
ทุกคนทำงานทำได้ดีก่อนถ่ายอยู่แล้วพอเข้าไปถ่ายปุ๊บทีนี้มันก็เป็นการเติมเสริมอะไรเข้าไปแล้วในส่วนของความรู้สึก
อ่า
ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกเขาเข้าไปในกองเขาก็จะเล่นเต็มที่เลย
อ่า
แล้วแต่ว่าอยู่ในขอบเขตงานเพราะฉะนั้นทุกคนมีความเป็นมืออาชีพ
บรรยากาศกองเป็นไงฮะตอนถ่ายทำ
แล้วแต่วันนะมันก็มีวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วแบบ
เออ
ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องๆก็ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกก็จะต้องแบบสามารถ
เออ
คือ โฮตัวเองให้ได้ที่สุดเท่าที่แบบบรรยากาศต่างๆเพราะว่ามันก็เจอซีนยากทุกซีนเลยอย่างเรนหรือว่าพายุอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ชื่อเรื่องมันบรรยากาศรักนะแต่บรรยากาศกองเป็นบรรยากาศรักไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ความรักก็คงมีปะปนอยู่บ้างอาจจะต้องดูเองครับยังไงดี
อ้วนๆอยู่ในบรรยากาศใน
ได้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อ้วนอยู่ในนั้น
กองค่ะใช่ใช่ใช่เลย
ครับผม
สอง part นี่คือแบบเป็นหวานกับเป็นแบบว่าแสบๆหรือเปล่าคะเนี่ย
เราก็มีทั้งความหวานและความแสบคล้าๆกันไปในทั้งสองเรื่องค่ะก็จะมีความเรื่องนู้นจะเป็นความซนมากกว่าอะส่วนขนาดเรื่องจะเป็นแสบมากกว่าแต่ใครแสบก็อาจจะให้ดูในเรื่องนิดนึงใช่ค่ะ
อ่า จาก NC แซ่บไหมครับผู้กำกับ
แซ่บมากครับ ถึงขั้นต้องเว้นนิดนึงแล้วแบบว่า ภาพยังอยู่อยู่เลยนะในหัวผม ยังอยู่ในช่วงตอนตัด part ท้ายๆด้วยครับก็รู้สึกว่าแซ่บครับอยากให้ดูแซ่บจริงๆนะ
อ่าฮะ
ครับผม
ทั้งสองคู่เลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองคู่ครับทั้งสองคู่ครับ
อ่ะงั้นถามน้องๆนิดหนึ่งยากไหมฮะในการทำงานหน่อยว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยแล้วการเข้าถึงตัวละครหน่อยดีกว่าเอ้ยกว่าจะเจอค้นพบตัวเองความเป็นตัวละครอะไรบางคนอาจจะยากหน่อยหนึ่งอะไรสำหรับตัวเราเป็นไงบ้างในบทบาทของตัวเอง
ครับผมก็สำหรับผมก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะครับ ยากระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเนี่ยได้เล่นเป็นบทนำครั้งแรกด้วย เราก็ได้ถามพี่เมย์นะครับผมว่าเอ้ย character ตัวละครเนี่ย มันเป็นแบบไหน รายละเอียดความคิดทัศนคติอะไรเงี้ยครับก็ได้พี่เมย์ก็ให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็ละเอียดมากๆจนเราเข้าใจแล้วก็ทำมันออกมาได้ดี
ผมก็ยากของผมยากแต่ว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยที่แบบไม่เคยเราก็ไม่เคยมีพื้นฐานการแสดงมาก่อนเลย แต่ว่าทีนี้ ช่วงแรกๆก็จะเป็นช่วงแบบ work กับตัวละครครับพยายามทำความเข้าใจกับตัวละครที่เราได้มา ก็อาจจะมียากบ้างไม่เข้าใจบ้าง ก็ได้พี่เมย์แล้วก็พี่เนคอยแบบชี้แนะให้ตลอดเลยว่าแบบเออควรทำยังไงแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มาทางพี่
ของผมก็ยากครับแต่ว่ามันมาพร้อมกับความสนุกมากกว่า เพราะว่าเรามีเวลาได้เตรียมตัวแล้วก็ได้ใช้เทคนิคต่างๆ ที่ไปเวิร์กช็อปมากับตัวซีนในแต่ละซีน เพราะงั้นก็ทำออกมาได้เต็มที่ตามความต้องการของพี่เมย์แล้วก็พี่เนครับสนุกครับ
ครับเหมือนที่ทุกคนบอกเขาว่ามันยากเราทั้งสี่คนใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยแต่เรามีที่ปรึกษาที่ดีทั้งพี่เมย์ทั้งพี่เนแล้วก็ acting coach ของเราก็ดีหมดแล้ว ทั้งสี่ตัวละครเนี่ยเหมือนลูกที่เมย์คลอดออกมาก็เหมือนกันมีอะไรก็ถามพี่เมย์ได้ตลอดซึ่งเราก็สบายตัวนี่ไง
สบาย
ชินกับบทขึ้น ครับผม
เหมือนพี่เมย์จะก็คอยเป็นเหมือน production เนี่ยนะคอยควบคุมทุกอย่าง
ก็อยู่ในทุกกระบวนการดีกว่าใช้คำนี้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะคุยกันตลอดแล้วก็ทีมเราก็จะประชุมมีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ pre และ pro แล้วก็มาถึงขั้นโพสค่ะก็ใช้คำว่า มีส่วนร่วมดีกว่าค่ะไม่ได้ควบคุมอะไรแต่ว่าเรามีส่วนร่วมเราพูดคุยกันในทีม
ผู้กำกับบ้างเป็นไง
อะไรนะครับ
ผู้กำกับบ้างเป็นไงบ้าง
ขอโทษทีครับไม่ได้ดู ในเรื่อง
หมายถึงว่าการในเรื่องของการควบคุมการ
อ๋อโอเคครับ จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าทางพี่เมย์และมีเมย์ไวให้อิสระเยอะพอสมควรเลยครับในการทำเรื่องนี้แต่ว่า คือโดยตัวเนื้อหาของนิยายที่มีทั้งสองเรื่องเนี่ยและบทที่พี่เมย์เขียนมาสำหรับผมนะมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เราแค่มาทำให้มันกลายเป็นภาพที่ออกสื่อสารออกมาหรือว่าในภาษาภาพมันมีอะไรที่เราอยากจะสื่อสารมากขึ้นก็แค่นั้นครับแล้วก็คงเป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องขอเงินเขา <laughs> อะไรอย่างนั้นครับ
ก็บอกว่า
ซึ่งก็
ซึ่งทางนั้นบอกว่าของทางนี้ใช่ไหมคะส่วนทางนี้ก็ขอบคุณทางiQIYI ที่ทำให้เราได้สามารถแบบมีช่องทางในการ on air อย่างเต็มรสค่ะ
สนับสนุนร่วมกันครับ
ครับผม
จะได้ติดตามกันแล้ววันนี้ตอนเป็นตอนแรกที่จะออกอากาศให้ได้ดูกัน
ใช่ค่ะ
เป็นการลุ้นไหมครับ
ตอนนี้เอาจริงๆค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกครั้งที่มีการแบบฉายตอนแรกของเรื่องใหม่ทุกครั้งก็จะตื่นเต้นทุกครั้งไม่เคยชินกับความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะ
คาดหวังกับกระแสตอบรับขนาดไหนพี่เมย์
ก็ใช้คำว่าเราเต็มที่กับผลงานค่ะณตอนนี้เราก็เลยอยากรอรุ้นเหมือนกันค่ะว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ทีมงานทุกคนแบบเต็มที่กับเรื่องนี้มากจริงๆแล้วเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
ปล่อย react ปล่อย teaser ไปบ้างก็แล้วพอสมควร
ค่ะ
มีโอกาสได้ดูหลังบ้านไหมครับคอมเมนต์อะไรที่มา
ได้ดูตลอดค่ะก็ทีมงานใช้คำว่าทีมงานอ่านทุกคอมเมนต์ดีกว่าค่ะได้เข้าไปดู feedback ตลอดว่าแต่ละอย่างที่เราปล่อยไปเป็นยังไงซึ่งดีใจมากที่หลายคนชอบ trailer ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเห็นยอดว่าแบบ trailer เราทะลุล้านแล้วเราก็แบบดีใจกันมากๆค่ะ
แสดงว่ากระแสตอบรับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ค่ะ
อ่ะอันนี้ฝากนะฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้จะได้ติดตามกันกับทั้ง
ค่ะ
มีทั้งไออีทั้งผู้กำกับนักแสดงทุกคนเลยนะฝากซีรีส์เรื่องนี้
ฝากใช่ไหมครับ เอาผมก่อนนะครับก็ ขอฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์นะครับวันนี้ตอนแรกแล้วนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy แล้วสนุกที่สุดนะครับแล้วพวกเราทำเต็มที่แล้วครับขอบคุณครับ น้องๆ
ผมก็ ฝากด้วยนะครับผมบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับผมซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านำมาจากนิยายขายดีทั้งสองเรื่องของพี่เมย์นะครับคือพวกเราทุกคนเนี่ย ทั้งพี่ทีมงาน พี่ๆทีมกล้องทีมไฟทุกฝ่ายทุกแผนกเนี่ยคือตั้งใจกันมากๆเลยผมเห็นความทุ่มเทของเขาทุกอย่างเลยครับคือเราเต็มที่มากๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
อ่ะ งั้น
ครับนะครับก็ฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้อยากให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงเขาเรียกว่าบรรยากาศความรักที่อบอวลอยู่รอบๆตัวเราทุกคนครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไป เรียกว่า เหมือนเข้าไปอินเข้าไปอยู่ในชีวิตของ พี่พายุน้องเรนน้องสกายแล้วก็พี่ประพายรวมถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
ค่ะก็น้องๆฝากไปแล้วเราขอฝากช่องทางด้วยละกันนะคะก็บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ค่ะ on air ทุกวันพฤหัสบดีค่ะที่ช่อง GMM 25 เวลา 5 ทุ่มตรงและรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI ค่ะหรือเว็บ iq.com เวลาเที่ยงคืนตรงค่ะ ค่ะ
ครับก็รับรองว่าฉาก NC ที่ทางผู้กำกับแล้วก็คุณเมย์ได้พูดไป
เน้นมาก
เน้นๆนะครับผมสามารถรับชมได้แบบ Exclusive เต็มๆที่ iQIYI แน่นอนครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ